ชีวิตของชาวพุทธ เป็นชีวิตที่มีจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายนี้ไม่ใช่เพียงแค่ว่า มีสุขภาพดี มีกินมีใช้มีครอบครัวที่อบอุ่น มีการงานที่มั่นคง หรือมีความสำเร็จความก้าวหน้าในอาชีพการงาน จุดมุ่งหมายของชาวพุทธนี่สูงไปกว่านั้น นั่นคือความพ้นทุกข์ หรือว่าการได้เข้าถึงพระนิพพาน จุดหมายที่ว่าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สูงส่งมาก จะเรียกว่าอุดมคติก็ได้ อุดมคติของชาวพุทธก็คือความพ้นทุกข์คือนิพพาน ชาวบ้านสมัยก่อนนะหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้หลายคนก็ เวลา ทำบุญ ถวายสังฆทานใส่บาตรเนี่ยก็จะ ฐานว่าเนี่ยนิพพานปัจจโยโหตุ ขอให้เป็นปัจจัยนะ ไปถูไปสู่พระนิพพาน เวลาพูดอุดมคติเนี่ย เราเราก็นึกถึงสิ่งที่มันสูงส่ง นะไกลจาก ไกลห่างไกลจากความเป็นจริง แต่ว่านั่นก็ ก็ถือว่าเป็นจุดหมายนะของชาวพุทธ ถ้าว่าเป็นชาวพุทธที่ ตั้งใจ นะหรือว่าจริงจังกับคำสอนของพระพุทธเจ้า และในการที่จะบรรลุถึงอุดมคติที่ว่าเนี่ย สิ่งสำคัญเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำความดีเท่านั้นนะ แต่มันคือการเห็นความจริง เห็นความจริง นะคือ เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ยอมรับความเป็นจริงที่ปรากฏ รวมทั้งเห็นถึง สิ่งที่เป็น ความจริงขั้นสูงสุด ที่อยู่เบื้องหลังนะปรากฏการณ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น พระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา หรือว่า สิ่งที่เรียกว่าปรมัตถสัจจะ ดูเผินๆก็ ดูเหมือนขัดแย้งกันนะ เพื่อที่จะบรรลุถึงอุดมคติ ซึ่ง ดูเหมือนห่างไกลจากความเป็นจริง วิธีการสำคัญก็คือการ อยู่กับความเป็นจริงเห็นความเป็นจริง เพราะว่าอุดมคติเนี่ยมันเป็นเรื่องของ สิ่งที่สูงส่งเหนือเกินจากความเป็นจริง หรือว่า เป็นสิ่งที่ควรจะเข้าถึง แต่ว่า จะเข้าถึงภาวะเช่นนั้นได้เนี่ย มันต้องอยู่กับความเป็นจริง ไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่ควรจะเป็น หรืออยากให้เป็น ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงได้ หรือไม่สามารถที่จะ เห็นว่าเออมันเป็นเช่นนั้นเอง ไอ้การที่จะเข้าถึง อุดมคติของพุทธศาสนานี่ก็ เป็นไปไม่ได้ จะเข้าถึงสิ่งที่ควรจะเป็น แต่ว่า ยังติดอยู่กับ สิ่งที่ควรจะเป็น มันก็ ไม่สามารถที่จะ เข้าถึงสิ่งนั้นได้ ในการเจริญภาวนาเนี่ยโดยเฉพาะวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย มันคือการที่ ฝึกใจให้ เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ไม่ว่า สิ่งเหล่านั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่า คนเราเนี่ย เวลามองอะไรเนี่ย เราก็อดไม่ได้ที่จะมอง สิ่งต่างๆตามที่อยากจะเห็น หรือตามที่ควรจะเป็น เวลามีความโกรธเกิดขึ้นเวลามีความอิจฉาเกิดขึ้นในใจ เราไม่สามารถที่จะเห็น สิ่งเหล่านั้นตามที่เป็นจริงได้ เพราะว่า มันมี ความรู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ไม่ควรจะมีอยู่ มันมีอาการนะ ที่ผลักไส นะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมี ถ้าเรามองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเนี่ย เราก็จะเห็นว่าความโกรธก็ดีความเกลียดก็ดี มันก็เป็นสภาวะ เป็นสภาวะหนึ่ง ซึ่ง ก็ไม่ต่างจากนะ ความเมตตากรุณา ความเบิกบานความแจ่มใส ถ้าเรามองเห็นสิ่งต่างๆว่ามันเป็นแค่สภาวะ เปิดรับนะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มัน เข้ามาสู่จิตใจของเรา อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง แต่เรามักจะ ลืมไปว่าเนี่ยเวลามันมี ความคิดหรืออารมณ์ใดๆเกิดขึ้นในใจเนี่ย เราไม่ได้เห็นมันอย่างที่มันเป็น ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นตัวสภาวะ เพราะว่ามันมีการ ปรุงแต่งมีการตีค่าหรือให้ค่าหรือว่าผูกฉลากให้กับมัน ติดฉลากให้กับมัน ความคิดอย่างนี้ดีความคิดอย่างนี้ไม่ดี อารมณ์แบบนี้ดีอารมณ์แบบนี้ไม่ดีแล้วเราก็ปฏิบัติกับสิ่งเหล่านี้ อย่างไม่เท่าเทียมกัน มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าอคติ งั้นถ้า ยังมีการให้ค่าหรือว่าการติดฉลากแบบนี้เนี่ย ไอ้การที่จะเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงก็เกิดขึ้นได้ยาก ยังไม่ต้องพูดถึงว่า สิ่งภายนอกนะ ต้นไม้ภูเขาบ้านเรือนผู้คนรถยนต์ ก็ดูเหมือนว่า สิ่งต่างๆมันเป็นอย่างนั้น แต่จริงถ้าตราบใดที่เรายังมอง ว่าอันนี้คือบ้านนี่คือรถยนต์อันนี้คือ ถนนอันนี้คือภูเขาอันนี้คือคนอันนี้คือสัตว์ มันก็ยังไม่เรียกว่า เห็นสิ่งเหล่านั้นตามความเป็นจริงนะ เพราะมันยังเป็นการเห็น ที่ยังติดอยู่กับ สมมุติอยู่ มีการสมมุติว่าอันนี้คือบ้านนี่คือรถนี่คือต้นไม้ แต่ยากยากที่คนจะมองทะลุสมมุติ จนกระทั่งไปเห็นความจริงขั้นปรมัตถ์ ซึ่งเป็นความจริงแท้ เห็นต้นมองต้นไม้ก็ยังเห็นเป็นต้นไม้อยู่มองรถก็ยังเห็นเป็นรถอยู่ และพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็อดไม่ได้ที่จะ ไปยึดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวเป็นตนมีตัวตน ที่เป็นต้นไม้ มีตัวตนที่เป็นรถมีตัวตนที่เป็นบ้านทั้งที่ มันว่างเปล่าจากตัวตน มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่เป็นเพราะเราติดสมมุติ นะหรือติดป้ายที่ให้กับสิ่งเหล่านี้ นะจึงมองไม่เห็น สิ่งต่างๆตามความเป็นจริง มันมีสำนวนหนึ่งนะที่เขาพูดว่าเนี่ยมองเสื้อไม่เห็นผ้า มองตุ๊กตาไม่เห็นยาง ไอ้ความเป็นสิ่งที่สมมติว่าเป็นเสื้อเนี่ยมันมันบัง มันบังจิตใจเราไม่เห็นผ้า ที่ทำเสื้อ สมมุติว่าตุ๊กตามก็บังใจเราไม่เห็นว่า แท้จริงก็คือยาง และพอเราติดสมมติอย่างนี้เนี่ย เสื้อกับกางเกงก็ต่างกันละ ทั้งที่มันก็มาจากผ้าเหมือนกัน งั้นถ้ามองสิ่งต่างให้เห็นตามความเป็นจริงนี่มันก็จะทะลุสมมุติ จนตั้งไปเห็นว่ามันไม่มี ต้นไม้มันไม่ใช่ต้นไม้มันไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์หรือที่เรียกว่าไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขามันเป็นสักว่าธาตุ ถ้ายังไม่เห็นระดับนี้นี่ก็ยังเรียกว่าไม่เห็นสิ่งต่างตามความเป็นจริงนะ ซึ่งก็ดูมันว่ายาก แต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นจากการที่เรา มองเห็น ความคิดและอารมณ์ต่างๆนะที่ผ่านเข้ามาในจิตใจที่เรียกว่าธรรมารมณ์ นะว่ามันเป็นนะ สักแต่ว่าความคิดและอารมณ์หรือเป็นแค่สภาวะ ไม่ไม่มีดีไม่มีชั่ว ไม่เอาฉลากไปผูกติดกับมันว่าอย่างนี้ดีอย่างนี้ชั่วอย่างนี้ควรอย่างนี้ไม่ควร อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นการเห็นสิ่งต่างตามความเป็นจริงแล้ว และพอเราเห็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีอาการ ไป ชื่นชมกับความคิดอารมณ์แบบหนึ่งหรือว่าผลักไสไล่ส่งความคิดหรืออารมณ์อีกแบบหนึ่ง มันจะเห็นสิ่งต่าง ด้วยใจที่เป็นกลาง อันนี้แหละที่ครูบาอาจารย์เรียกว่ารู้ซื่อๆก็แค่เห็นมันเฉยๆ เมื่อไม่ให้ค่ากับมันว่าดีหรือชั่วก็ ก็แค่ดูมันโดยที่ไม่ไปทำอะไรกับมัน ในการเห็นสิ่งต่างตามความเป็นจริงอย่างนี้แหละนะที่มันจะเป็นวิถีสู่อุดมคติของชาวพุทธนะ ซึ่ง เวลาพูดถึงอุดมคติเราก็นึกว่ามันเป็นสิ่งที่สวนทางหรือว่าคนละระดับกับความเป็นจริง แต่การอยู่กับความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงเปิดรับความเป็นจริง มันจะทำให้ บรรลุถึงอุดมคติได้ อาการภาวนาคือการฝึกใจให้ เปิดรับ ธรรมอารมณ์ต่างๆอย่างที่มันเป็น ความคิดและอารมณ์ต่างๆไม่ว่า จะเป็นอะไรก็ตาม โดยที่ไม่ให้ค่ากับมัน แม้กระทั่งเพียงแค่ ไป ตีค่า หรือไปติดป้ายว่า ไอ้ความคิดนี้คือความฟุ้งซ่านนี่ มันก็ทำให้เราไม่เห็นสิ่ง เหล่านั้นตามความเป็นจริงแล้วล่ะ เราเห็นว่ามันเป็นความฟุ้งซ่าน เราไม่ได้เห็นว่ามันเป็นแค่สภาวะที่ปรากฏหรือว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นเอง พอเห็นว่าเป็นความฟุ้งซ่านก็ต้องกำจัดแล้ว อันนี้ก็คืออุปสรรคในการที่จะทำให้เรา เห็นสิ่งต่างตามความเป็นจริง หรือว่าเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง อันนี้มันต่างจากการทำความดีนะการทำความดีเนี่ย มันมีการแยกแยะว่าอันนี้ดีอันนี้ ไม่ดีอันนี้ถูกอันนี้ผิดอันนี้ควรอันนี้ไม่ควร แล้วเราก็ เลือกทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ควร ไอ้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ควรก็ ละเว้นหลีกเลี่ยง หรือว่า ขจัดออกไป แต่ว่าในการภาวนาโดยเฉพาะในการ เจริญสติหรือว่าทำวิปัสสนากรรมฐานนี่ มันไม่มีการ เลือกนะ เลือกที่รักมักที่ชังแบบนั้นมันเปิดกว้าง มันไม่มีการปิดกั้นอย่างนี้เอาอย่างนี้ไม่เอา เพราะอย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ดีเอาอย่างนี้ไม่ดีไม่เอา ไม่ใช่ แม้ทั้งเวลาทำสมถกรรมฐานเนี่ยมันก็ยังมี ท่าทีแบบนี้อยู่นะ ถ้ามีอารมณ์ที่ สงบผ่อนคลายเอา ถ้ามีอารมณ์ นะที่จรเข้ามาซึ่งเป็นความคิด ที่ไม่ได้ตั้งใจคิด ซึ่งเรียกว่าความฟุ้งซ่าน หรือว่าความหงุดหงิดนะ ความร้อนใจอย่างนี้ไม่เอาตัดทิ้งไป ถ้ามีเสียงลมเนี่ยเอาแต่ถ้ามีเสียง โทรศัพท์มือถือเสียง หมาเห่าเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่เอา เพราะนั้นก็ต้องปิดนะปิดประตูหน้าต่างเพื่อไม่ให้มีเสียงเหล่านั้นเข้ามา ไม่ได้มีการ เปิดรับบางอย่างและปิดกั้นบางอย่างนะแต่ว่าในการเจริญสตินี่มัน เปิดรับทุกอย่าง ยอมรับทุกสิ่ง แต่ว่าก็ไม่ได้ ไปทำอะไรกับมัน ก็เพียงแค่ดูมัน และเพียงแค่ดูมันก็จะเห็นมันอย่างที่มันเป็น ก็คือมันมาแล้วก็ไปนะเกิดแล้วก็ดับ และถ้าดูมันเฉยๆก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ความคิดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรา ความโกรธที่เกิดขึ้นไม่ใช่เราแม้กระทั่งเวทนาที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่เรา มันก็เป็นแค่สภาวะ จะเข้าถึงอุดมคตินะ ของ ชีวิตได้นี่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเป็นจริง เปิดรับความเป็นจริงจนกระทั่งเข้าถึงความเป็นจริงระดับสูงสุด อันนี้มันก็อาจจะจะขัดกับเรื่องการทำความดีนะอย่างที่พูดเนี่ยทำความดีเนี่ย มันมีการเลือกบางอย่างปิดบางอย่างแต่ว่า ในการภาวนาการเจริญกรรมฐานนี่มันเปิดรับทุกอย่าง ไม่มีการปิดกั้น ไม่มีการเอาผิดเอาถูก ไม่เอาแม้ทั้งเหตุหรือผล ว่าทำไมมันเกิดขึ้น ทำไมจึงมีความคิดชั่วร้ายแบบนั้นทำไมจึงมีความคิดสกปรกแบบนั้น ไม่มีการถามแบบนั้น ก็เพียงแค่เห็นมันผ่านเข้ามา แล้วก็ดูมันเฉยๆ ไม่ไปทำอะไรกับมันด้วยซ้ำ และนั่นแหละคือเป็นวิธีของการที่ ทำให้จิตเป็นอิสระ ให้การทำความดีนี่มัน มันมักจะทำให้เกิดความยึดติดนะ ยึดติดในสิ่ง ที่ถูกยึดติดในยึดติดในการกระทำที่ควร หรือว่ายึดติดในผลของความดี ในขณะที่การเห็นความจริงเนี่ย มันนำไปสู่ การปล่อยวางความเป็นอิสระ หรือพูดสั้นๆคือว่าทำดีเนี่ย มักทำให้ยึดติดนะแต่ว่าความจริง มันทำให้ ใจเป็นอิสระ ถ้าทำความดีแล้วยังไม่รู้จัก เปิดใจรับความจริง มันก็ยังมี ความทุกข์รบกวนอยู่นั่นแหละนะ เพราะว่า มันก็จะมีท่าทีของการผลักไสกดข่ม บีบคั้น โดยไม่รู้ตัว และยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์ มีหลายคนเนี่ยมาปรึกษาอาตมา ไม่รู้จักตัวนะเพราะว่าเขา ติดต่อทางอีเมลบ้าง ทางโซเชียลมีเดียบ้าง มีปัญหาร้อนใจ ปัญหาที่ว่าคือว่า มันมักจะมีเสียงในหัวหรือความคิด นะที่ จ้วงจาบพระรัตนตรัยบ้าง ด่าบุพการีบ้าง ด่าครูบาอาจารย์บ้าง มันเป็นเสียงในหัวหรือความคิดที่มันเกิดขึ้น อยู่บ่อยๆ แล้วทำยังไงก็ขจัดไม่สำเร็จ มันยิ่งรบกวน จิตใจมากขึ้นแม้กระทั่งเวลาสวดมนต์มันก็มีเสียงด่า กล่าวหาจ้วงจากพระรัตนตรัย บางทีเห็นพ่อเห็นแม่ก็มีเสียง นะ ค่อนแคะเสียงด่า บุพการี แล้วเขารู้สึกแย่มาก รู้สึกแย่มาก ทำยังไง มันก็ไม่หายไปแถม เสียงดังขึ้นรบกวนบ่อยขึ้นถี่ขึ้น หลายคนรู้สึกแย่กับตัวเองมากเกลียดตัวเองมากทำไมถึงมีความคิดชั่วร้ายแบบนั้น ทำไมถึงมีความคิดสกปรกแบบนั้น บางคนนี่ถึงกับคิดอยากฆ่าตัวตาย นะเพราะว่า มีความคิดสกปรกมีความคิดชั่วร้ายมากเหลือเกิน สิ่งที่น่าสนใจคือว่า คนเหล่านี้เนี่ยนะส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ ไม่ว่าเป็นคนที่ชอบทำความดีหรือเป็นคนดีก็ได้นะ เป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยเป็นคนที่ เอื้อเฟื้อผู้อื่น แต่ว่า ถูกรบกวนด้วยความคิดแบบนี้มาก อาตมาก็แนะนำก็ไปว่าเนี่ย ยิ่งไป ต่อสู้รบต่อมือความคิดแบบนี้มัน มันยิ่งรบกวนจิตใจเรามากขึ้น ยิ่งกดข่มมันก็ยิ่งเป็นการ ต่ออายุหรือให้พลังกับมัน เหมือนกับว่าเนี่ยยิ่งห้ามเท่ากับยิ่งยุ จริงๆแล้วความคิดเหล่านี้ไม่ใช่เรานะไม่ใช่คุณนะ มันไม่ใช่ตัวคุณนะมันแค่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ตัวคุณ แต่พอคุณไปเข้าใจไปหลงผิดคิดว่ามันคือตัวคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกแย่มากเกลียดตัวเอง แต่จริงมันไม่ใช่ตัวคุณ มันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นมาในใจ และที่มารบกวนบ่อยๆเพราะไปกดข่มมัน สิ่งที่ควรทำคือว่าก็แค่ดูมันเฉยๆ มันจะมายั่วยุให้ เราไปสู้รบตบมือกับมันยังไงก็อย่าไป อย่าไปทำอย่างนั้น ตั้งสติให้ดี วางใจเป็นกลางก็ดูมันเฉยๆ ใหม่ๆทำยากนะเพราะว่าความความรู้สึกติดดี ความรู้สึกความคิดที่ติดดีเนี่ย มันจะทนไม่ได้กับความคิดสกปรกแบบนี้ ที่จริงมันผิดตั้งแต่ไปคิดว่ามันคือความคิดสกปรกแล้วล่ะ พอพอไปมองว่ามันคือความคิดสกปรกนี่มันก็ อดไม่ได้ที่ต้องจัดการกับความคิดนี้เพราะว่า ความคิดสกปรกแบบนี้มันจะเกิดกับคนดี อย่างเราได้อย่างไร นะ ไอ้ความติดดีเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ ความคิดแบบนี้มันรบกวนมากขึ้น เพราะมันทนไม่ได้นะ ที่คนดีๆอย่างเราจะมีความคิดแบบนี้ แต่ว่าพอ เริ่มที่จะมองมันอย่างที่มันเป็น มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรา แล้วก็ไม่ต้องไป ไปพิพากษาไปตัดสินมันว่าเป็นความคิดชั่วร้าย มันก็เป็นแค่สภาวะหนึ่งที่ผ่านเข้ามา ดูมันเฉยๆ ใหม่ๆก็ทำไม่ค่อยได้นะแต่ว่าหลายคนพอเริ่มทำแล้วเออมันก็ รู้สึกเบาบางลงนะ แล้วก็ พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่ามันค่อยๆหายไปหายไปหายไป แต่มันจะไม่หายไปง่ายๆมันก็จะคอยยั่วยุเหมือนกับ อันธพาลที่คอยมาตะโกนด่าเราเพื่อที่ให้เราไปตอบโต้มัน แล้วถ้าเราไปตอบโต้มันเราก็ เรียกว่าเข้าทางมัน แต่พอเราเฉยเมยไม่สนใจ มันก็ตะโกนด่าเราสักพักแล้วมันก็เบื่อมันก็ไป ไอ้ความคิด ทำนองนี้ประเภทนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งผลักไสนะก็ยิ่ง ทำให้มันได้ใจ แล้วพอดูมันเฉยๆเนี่ยนะมันก็ คล้ายๆว่า แพ้ทาง ที่จริงมันไม่ใช่แพ้ทางหรอกมันคือก็คือการที่ไม่ให้ ไม่ให้กำลังกับมันไม่ให้อาหารกับมัน ไอ้การไปขับไสไล่ส่ง ต่างหากที่เป็นการ ให้อาหารกับมันเป็นการเติมเชื้อเติมฟืนให้กับมัน ทำให้มันเนี่ยนะอาละวาดหนักขึ้น แต่พอแค่ดูมันเฉยๆเห็นมันว่าเป็นแค่สภาวะหนึ่งที่เข้ามา ไม่ต้องพิพากษาตัดสินว่าเป็นความคิดชั่วร้าย แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ใช่เรา ไม่ต้องรู้สึกแย่ ว่าทำไมเราคิดชั่วแบบนั้นเพราะนั่นไม่ใช่เรา ในการเห็นสิ่งความคิดแบบนี้ตามความเป็นจริงเนี่ย มันก็ทำให้ เกิดความสงบเย็นในจิตใจได้นะ และยิ่งถ้าหากว่าทำ ด้วย ความต่อเนื่องแล้วก็ เห็นความจริง หรือเห็นมันตามที่เป็นจริงอย่างลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จนกระทั่งทะลุสิ่งที่เป็นสมมุติ นะเข้าถึงความจริงขั้นปรมัตถ์เนี่ย ไอ้ความจริงนั่นแหละนะที่มันจะ พาเราเข้าสู่อุดมคติ นะ สูงสุดของความเป็นชาวพุทธ เพราะนั้นเนี่ยเรื่องการทำความดีก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะแต่ว่าทำแล้วก็ อย่าอย่าติดดี ขณะเดียวกันก็ ไม่ลืมที่จะ มาภาวนาเพื่อฝึกจิตให้เห็นความจริงด้วย อย่างที่เคยพูดไว้ธรรมะเนี่ยมันมีสองระดับ นะคือจริยธรรมและสัจธรรมจริยธรรมคือการทำความดี ความดีนี่ควรเป็นสิ่งที่ควรทำ ส่วนความจริงส่วนสัจธรรมคือความจริงก็เป็นสิ่งที่ควรเห็น หรือควรเข้าถึง ปฏิบัติธรรมต้องทำให้ครบถ้วนนะทั้งทำดีแล้วก็เห็นความจริง ทำดีก็ไม่ทิ้งนะ ความดีก็ไม่ทิ้งนะ ส่วนความจริงก็ต้องใส่ใจ ถ้าทำแต่ความดีแต่ว่า มองข้ามการฝึกจิตให้เห็นความจริงเนี่ยมันก็ ก็ยังต้องเจอกับทุกข์นะเพราะความยึดติดอยู่ สำหรับชาวพุทธเราแล้วเนี่ยนะ ความดีต้องไม่ทิ้งนะ แต่ความจริงก็ต้องใส่ใจด้วย